โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง IRON ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด Channel นะ กลับมาพบกับเราในคลิปวิดีโอกันเช่นเคยแบบนี้นะทุกคนก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำคลิป Short ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม YouTube Short ของเราด้วยนะคะทุกคน เราก็จะมาพูดถึงนะว่าเดวิด เบ็คแฮมร่างไอคอนเนี่ยยังน่าเล่นอยู่ไหม จะต่างจากร่าง Big Time อะไรขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูเปรียบเทียบค่าพลังแบบอัพ auto อัพอัตโนมัติกันก่อนนะคะทุกคน เอ่อทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นร่าง Big Time นะคะ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นร่างไอคอนการ์ดชมพูนั่นเองนะ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าเอ้ยค่าพลังเนี่ยก็ต่างกันเยอะอยู่นะ ทั้งไส้ในแล้วก็ทั้งค่าพลังโดยรวมรวม boost เนี่ยก็จะต่างกันนะคะ อย่าง ball control dribbling อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะห่างกันเยอะอยู่นะ ก็คือร่าง Big Time เนี่ยจะเลี้ยงบอลดีกว่านะ จากที่เราเคยเล่นมาทั้งสองร่างนะคะทุกคน จุดเด่นของเบ็คแฮมที่เรารู้กันอยู่เนี่ยก็คือการเปิดบอลการยิงฟรีคิกนะคะทุกคน จากที่เราลองเล่นมาทั้งสองร่างนะ เราก็เคยเล่นมาทั้งสองร่างเลยนะทุกคน ก็การเปิดบอลแล้วก็การยิงฟรีคิกเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่ได้ต่าง ถึงแม้ว่าค่าพลัง low pass ร่างไอคอนเนี่ยจะน้อยกว่ากันอยู่ที่ หนึ่ง เท่านั้นนะคะทุกคน แต่ว่า lofted pass เนี่ยเท่ากันเลยนะ เก้าสิบเจ็ด เท่ากันนะคะทุกคน แล้วก็ลูกโค้งนะ ก็จะน้อยกว่านะอยู่ที่ เก้าสิบห้า ส่วนร่าง Big Time เนี่ยจะ เก้าสิบหก นะคะทุกคน แล้วก็ stamina ความอึดร่างไอคอนจะอึดกว่าเพียงแค่หนึ่งก็คือแบบต่างกันนิดนึงนะคะทุกคน ส่วนการกระโดดอะไรอย่างเงี้ยร่างไอคอนเนี่ยก็จะดีกว่านะ แต่ว่ามันก็หลอดแดงทั้งคู่ทั้งสองร่าง ส่วนค่าพลังเกมรุกอะไรเงี้ย การเลี้ยงบอลร่างไอคอนเนี่ยข้อเสียอาจจะแบบว่าอาจจะครองบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ถ้าร่าง Big Time เนี่ยจะสามารถครองบอลได้ดีกว่าจากที่เราลองเล่นมานะคะ ก็รู้สึกอย่างนั้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันเยอะเลยก็คือค่า play style นะคะทุกคน ร่าง Big Time เนี่ยก็จะ เก้าสิบ หมดเลยนะ ส่วนร่างไอคอนเนี่ยก็จะไปถนัดสไตล์เอาไว long ball อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อีกข้อแตกต่างหนึ่งก็คือตำแหน่งการเล่นนะคะทุกคนเบ็คแฮมร่างไอคอนเนี่ยก็จะเล่นได้แต่ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะคะทุกคน ถ้าเล่นปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยก็จะเป็นค่าพลังเนี่ยก็จะลดนะคะ ส่วนร่าง Big Time เนี่ยก็จะเล่นริมเส้นฝั่งขวาได้นะคะ ทั้ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะทุกคน แต่จะเล่น ซี เอ็ม เอฟ ไม่ได้นะ ก็คือถ้าเล่นก็คือค่าพลังจะลดนะคะ ก็อันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะ ส่วนตัวเราว่า อืม เราชอบร่าง Big Time มากกว่านะคะ เพราะแบบว่าถ้าเราใช้เบ็คแฮมเนี่ย เราก็คือแบบเออเอาเบ็คแฮมเน้นเอาไปเปิดบอลอย่างนี้นะคะทุกคน ก็กองกลางเนี่ยส่วนตัวเรามีตัวอื่นที่เอาไว้เล่นนะ ถ้าใครมีเบ็คแฮมร่างไอคอนเนี่ย เราก็คิดว่าอาจจะเปลืองที่ต่อสัญญานิดนึงนะ ถ้าใครแบบว่าเป็นสายเปิดโหม่ง เล่นสายเปิดโหม่ง ถนัดเปิดโหม่งเลยเนี่ย ก็เน้นให้ต่อสัญญา หกสิบ วันนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีที่ต่อสัญญาแบบ หกสิบ วันเนี่ย ก็อาจจะใช้ได้แต่แบบที่ต่อสัญญา สิบ วัน มันก็อาจจะเปลืองที่ต่อสัญญาแบบ สิบ วันไปสักหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยว สิบ วันก็ต้องมาต่อใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นเบ็คแฮมร่าง Big Time เนี่ย ก็คือยังไม่หมดสัญญาก็ยังเล่นได้อีกนานเลยนะ ถ้าถามว่าแบบร่างไอคอนเนี่ยแทนร่าง Big Time ได้ไหม เราก็บอกเลยว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้งานนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเอ้ยอยากให้เบ็คแฮมเนี่ยพาบอลไปด้วยได้ดีก็ต้องเป็นร่าง Big Time นะ โดยรวมเนี่ยร่าง Big Time ก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมาก ถ้าเน้นแบบเปิดโหม่งอะไรเฉยๆเหมือนเราไม่ไม่ได้เน้นแบบอะไรขนาดนั้นก็สามารถใช้เบ็คแฮมร่างไอคอนได้ค่ะทุกคน แต่เอาจริงๆนะเรายังอยากได้ร่าง Big Time มากกว่า
She got a fine little body and her mind's got naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face, baby I don't.